เรา เมื่อ ประมาณหลายวันอยู่แล้วครับก็ฝันว่า เขาให้จับสลาก
ครับ
ล้วงจับสลากผมจับล้วงจับปุ๊บ ได้บ้าน
อืม
สองหลัง ได้บ้านสองหลัง ฝันว่าได้จับสลากได้บ้านสองหลัง หลัง แรกเป็นหลังธรรมดา อีกหลังหนึ่งเป็น สองชั้น เป็นสองชั้น ก็ในความฝันว่าเรามีบ้านอยู่แล้ว เราก็คงจะ ไม่ไปอยู่หรอก
อืม
ขายจะมีคนซื้อไหมอะไรนี้ประมาณนี้
อืม อืม
ก็เลยมีคนหนึ่งเขาถามว่าพี่จะขายเท่าไหร่ เราก็บอกว่า ไม่รู้ราคาไม่รู้จะขายเท่าไหร่ ก็เลยเขาถามว่า12 ล้านเอาไหม ว่าอย่างนี้ถ้า12 ล้านเอา บ้านหนึ่งเป็นบ้านไม้ สองชั้น อีกบ้านหนึ่ง ชั้นเดียว ครับ ชั้นเดียวสวยบ้านสวยอยู่นี่คือความฝันนะครับ แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็มาบอกปู่ บอกว่าปู่ ฝัน ว่าจับสลากได้บ้าน องค์นี้เป็นไร เขาก็บอกว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ ว่าก็ บ้านเลขที่เราก็ จำไม่ได้บ้านเลขที่ มันในความฝันมันไม่เห็นบ้านเลขที่
อืม
ก็เลยตีปู่ก็ให้มาก่อนเนาะปู่ก็ให้
อืม
ตอนนั้นปู่ให้582ตอนที่ใหม่ๆนะ
ปู่ให้582บอก
582ครับ อยู่ตรงนี้แหละใครเอาไปบ้างเนี่ยเดี๋ยว
ช่วยเขียน มีกระดาษดูไหม582เขียนเพิ่มเลย ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ อันนี้คือครั้งแรกที่ปู่เขียนให้ตอนที่
ห้า
เลขออกได้1 วัน
อ๋อ
ครับท่านก็เขียนให้
582เลย
582แล้วก็83
เอาพี่ช่วยให้เขาเห็นหน่อย
ครับ
ให้ FC เห็นหน่อยเห็นว่า582ปู่เขียนครั้งแรกหรือ582
ครับ 582กับ83ครับครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับที่ปู่ให้ แล้วปู่ก็ แกได้บอกแล้วเนาะความฝันใช่ไหม
ปู่ช่วยเล่าฟังนิดหนึ่งบางที FC มาไม่ทัน
ไม่แต่ปู่คุยแล้วเนาะเรื่องฝัน
ปู่คุยแล้วครับ
ที่ว่า ไอ้นี่พระใช่ไหม
ครับ
ฝันปู่ก็บอกว่าฝันว่าได้พระสององค์
ได้พระสององค์
ครับ แล้วท่านก็ ไม่ได้เบรกนะเขาเรียกว่าอะไรอุ้ม
อุ้ม
ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้หนึ่งนี่นะ ผมก็เลยไปตีในความฝันของผมมันจะเข้าเลขของปู่ คือภาษาเขมรเนาะ เรียกเขาเป็ดเงี้ย
เปรี้ยใช่เป็ด
เรียกเขาเป็ดอุ้มฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้หนึ่งก็เท่ากับสองเราก็ซื้อ282 ครับเราจะซื้ออย่างนั้นมากกว่า
282
ถ้าในความฝันนะของปู่แล้วบ้านที่ผมฝันก็สองหลัง
สองหลัง
แล้วก็สองชั้น
สองชั้น
หนึ่ง นี่ปเตียก็เป็ด
เปรี้ยก็เป็ด
เตียก็เป็ด แล้วมาเข้าของปู่8228มันมาเข้ากัน
มาเข้ากันอีก
ครับมันมาเข้ากันในเลขของปู่นะ แต่ ยังไงก็แล้วแต่เนาะเราก็ มันเป็นแนวทางมันเป็นแนวทาง เราอย่าไปยึด ติดมากจนเกินไปเราเล่นพอเหมาะพอ ควร พอว่า เนาะซื้อลอตเตอรี่ใบสองใบก็ ลองซื้อดู
ครับเอาไว้ดูเนาะ
ตามที่ผมฝันเนาะ อันนี้คือเลขปู่ทุกคนแล้วก็มา วันนี้
วันนี้ปู่
ท่านให้อย่างนี้
ท่านเขียนให้กับมือนะครับตอนนี้
เขียนให้กับมือเลยครับ ครับอันนี้ที่เลขปู่เนาะท่านเขียนให้
482กับ
76
76
ครับ76
482กับ76ก็เดียวกันนะครับ
ก็ตัวเดียวกันครับ
82เหมือนกัน พี่ช่วยก็บอก282นะครับ
ครับผมชอบเนาะชอบส่วนตัว
เราก็ไปตัดเล่นเอา
เพราะว่ามัน582ก็สวยนะครับ
582ครั้งแรกเธอปูให้เนาะ
ครับผม
คุณผู้ชมลืมไปเด้อ 582
ครับ 582แล้วก็52เราก็ ต้องซื้อด้วยนะ
เพราะ
52 85 58หาลอตเตอรี่เอานะครับเผื่อมีเหลืออยู่ มันผมคิดว่าอยู่ในตรงนี้แหละ เพราะว่าผมไม่เคยฝันอย่างนี้ฝันว่าจับสลาก
จับ
ล้วงจับสลาก เขาจะทำสลากให้ ไม่รู้ เรื่องอะไรหรอกในงานอะไรไม่รู้อีกนะในความฝันแต่เขาเรียกว่าไปจับสลากหน่อยดิ
ครับ
เราล้วงไปปุ๊บได้บ้านสองหลังครับนี่
สองหลัง
ได้บ้านสองหลังเราก็ดีใจในความฝัน แต่เราก็ได้บอก แฟนว่าเราไม่ต้องไปอยู่หรอก เพราะว่าบ้านเรามีอยู่แล้ว ก็เลยคิดในความฝันคิด ถ้าอย่างนั้นขายไป งี้ ขายก็หลังหนึ่งเท่าไหร่เขาบอกงี้ ผมบอกตีราคาไม่เป็น เพราะเราไม่เคยซื้อขาย งี้ก็เลยคนนั้นก็บอกว่า12 ล้านเอาไหม เราก็ตกลงเอา12 ล้านในความฝันนะครับ
ได้12 ล้าน
อันนี้คือความฝันครับผมครับ บ้านหนึ่งชั้นเดียวอีกบ้านหลังหนึ่งสองชั้น เป็นบ้านไม้สองชั้น อีกหลังหนึ่งเป็นตึกชั้นเดียว
ครับ
คือความฝันนะครับ แต่ก็ไม่รู้เนาะ เราต้องพิจารณาดูมันเป็นแนวทาง เฉยๆว่ามันจะยังไงมันจะเข้าหรือมันจะอะไรก็ มันอยู่ที่พวกเราตีนั่นแหละอยู่ที่ดวงวาสนาด้วย เราอย่าไปคิดอะไรมากเรื่องหวย บางคนเหมือนเมื่อกี้ที่พูดก็พูดอีกเนาะที่งวดที่ผ่านมาว่า พี่นางอ่ะ ฝันว่าเห็นอยู่ตรงนี้ให้ผมมาเอาผมก็ยังไม่ได้ส่งให้เขา <laughs> คือมันเป็นดวงของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผม เนาะมันต้องเราก็ต้องคิดด้วยในเรื่องตรงนี้ ครับผม
จะได้แล้วไม่ได้ยังว่าแล้วเนาะ
เนาะ ครับผมแต่ผมรู้สึก ความรู้สึกนะ
ความรู้สึกนะครับ
ครับความรู้สึกผมว่าเลขปู่เข้าแน่นอน
งวดนี้
ครับงวดนี้
ได้จับด้วยฝันได้จับ
ครับผม แล้วก็
ได้
ปู่ไม่เคยฝันเรื่อง อุ้มพระนะ พระไม่ใช่พระสงฆ์นะเป็นพระ พระพุทธรูปพระพุทธรูปเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ใช่พระสงฆ์นะ
อ๋อ
เป็นพระพุทธรูป ท่านอุ้มฟังนิดนึงฟังนิดนึง ตื่นเช้ามาท่านก็บอกโอ้ฝันเมื่อคืนช่วย ฝันว่าอุ้มพระ ด้านนี้หนึ่งด้านนี้หนึ่งผมก็ตีเลย ก็มันมาตรงกับเลขความฝันของผมที่ว่าได้บ้านฝันว่าเราจับสลากได้เนาะ ครับผมตรงนี้เราก็ ลองเล่นดูครับผมลองเล่นดู เผื่อมันเข้าเผื่อเรามีโชค
ครับ
ร่วมกัน ก็ได้จะฉลองวิหารด้วยกัน ครับผมก็เนาะแค่นี้เนาะมีอะไรอีกไหมพี่
ครับก็ FC ทุกท่านนะครับก็ จะ ทำโรงทานก็ผ่านพี่ช่วยก็ได้เด้อนะครับพี่ช่วยนะครับ
ได้ครับได้ ครับผม
กับทิศพันธ์ก็ได้หรือพี่ช่วยก็ได้แต่ทิศพันธ์กลัวจะไม่รับ
ครับ ครับผม ก็เรื่องโทรศัพท์เนาะบางทีผมก็งานเยอะไม่ได้รับ ก็ขอโทษ ที่ไม่ได้รับ เพราะว่าบางทีงานมันยุ่งเนาะ
ครับเยอะมาก
ยิ่งจะถึงงานเนี่ยผมส่วนมากจะไม่ค่อยได้พักผ่อนเลยครับเพราะว่ามัน
ต้องวิ่ง
เราต้องเร่งงานบางที พี่น้องของเราหรือลูกศิษย์ของปู่ทุกคนบางทีโทรเข้าเราก็ไม่ได้รับก็ต้องขอโทษก่อน
ครับ
นะครับแล้วค่อยถ้าบางทีจังหวะนี้เราก็รับ ผมจะรับทุกคนถ้าผมว่างผมจะรับทุกคน ไม่ใช่ว่าคนนี้รับคนนั้นไม่รับไม่ใช่ผมจะรับทุกคนถ้าได้ยินเสียงโทรศัพท์ผมจะรับทุกคน นอกจาก งานมันยุ่งๆ
ติดงาน
ครับบางทีเราก็ขับรถบ้าง อะไรเราเหมือน 2-3 วันเนาะเราก็ ยกธงเราก็ไม่ได้รับ โทรศัพท์ทั้งวันนี่ครับผมก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วย ในตรงนี้ก็
ครับ ครับแล้วเรื่องงานนะพี่ช่วยเรื่องงานเตรียมงานแล้วก็ FC ที่นอนเป็นไงบ้างที่พัก อะไรยังไง่
ที พักเนาะถ้า เราพูดแบบ ถ้า ลูกศิษย์ลูกหาที่จะมานอนที่ตำหนักก็คงจะไม่สะดวกเนาะครับเนาะเพราะว่าเราไม่มีที่พัก
ครับ
พอเพียงถ้าพูดตรงๆถ้าพี่น้องที่มาจากแดนไกลก็คงจะ แถวโรงแรมสังขะเนาะครับเนาะ พอมีเหลืออยู่ เราก็มาพักที่โรงแรมแล้วตื่นเช้าเราก็เข้ามาที่ตำหนักก็มีอาหารการกินพอเพียงอยู่ครับผมก็อันนี้เรายินดีต้อนรับ <coughs> ทุกคนเหมือนห้องน้ำ <coughs> ก็เกือบเสร็จแล้วครับ ห้องน้ำเรา ทำรับงานนี้โดยตรงเลย เพราะว่าช่วงนั้นเนาะคนมา100-200 คนก็รอคิวเข้า ห้องน้ำนี้
ห้องน้ำเดียว
ครับห้องน้ำเดียวแต่ปูก็มองไปก็สงสารลูกศิษย์ลูกหาเนาะก็เลยท่านดำริสร้างอีก10 ห้องครับผม10 ห้องอันนี้คงจะพอเพียงอยู่ครับผม อันนี้พอเพียงอยู่แน่นอนครับผม ก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านใดที่มาหรือประสงค์ว่าจะมีโรงทานก็แจ้งมาได้ครับผมได้
ครับให้ FC จดไว้เลยที่อยู่พี่ช่วยจะบอกในคลิปไม่บอกในเบอร์โทรเนาะอาจจะโทรมาถามมันยากเยอะทุกคน
ครับผม ครับมันยากครับผมก็ขอเชิญชวน ทุกคน
ครับที่อยู่ครับบอกเลยพี่ช่วยไอ้ที่
ที่อยู่ก็ ตำบลบ้านจานเนาะครับเนาะ บ้านอังกอร์ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็มาสอบถามก็ รู้ครับมีคนเข้ามาอยู่ครับ
มาถึงบ้านจานตำบลบ้านจานก็จะรู้เรื่อยๆ
ถึงตำบลบ้านจานก็รู้เลยครับถามว่าบ้านอังโกนตรงไหนครับบ้านอังโกน อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ก็รู้ครับเขารู้อยู่ครับผม ครับเนาะก็ ขอเชิญทุกคน ลูกศิษย์ลูกหาของปู่เนาะครับเนาะ
ครับมา
งาน ฉลองวิหารเจ้าปู่กาดำ ครับผม
งั้นก็ขอบคุณพี่ผู้ช่วยมากนะครับที่
ครับผม
แนวนะครับให้แนวทางให้แนวทาง
แนวทาง ครับผม
ให้แนวทางนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณ
ก็ขอสวัสดีเนาะ
ครับผม
แค่นี้นะครับเนาะ
ครับผมสาธุสาธุสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับเป็นธงที่สวยงามมากเลยนะครับจัด ประดับประดาอย่างสวยงามนะครับเนี่ย ครับเตรียมงานฉลอง วิหารองค์เจ้าปู่กาดำ 12-13 มีนาคม 2565 นี่ครับห้องน้ำนะครับเป็นการจัด รูปที่สวยงามเนาะ คุณผู้ชม